สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ วันนี้เรามาเก็บเชอร์รี่นะคะ เอ้ย บาเลย บาพอ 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 บาบาลอ ที่มีกระท่อมอันเดียวนั่นน่ะ ป้าพอยังอ่ะ เออ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ วันนี้นะคะ เรามาเก็บลิ้นจี่ค่ะ มาเก็บลิ้นจี่อีกแล้ว
อีกแล้ว
แต่วันนี้เรามาเก็บกินนะคะ ไม่ได้มาเก็บขาย มาเก็บที่ เอาก็อันนี้ทางหลังเมื่อกี้ไง โอ้โห เราเดินลงมาไกลมาก ต้องขึ้นมาเราตายแน่ โอเค นี่ทุกคน เม็ดเล็กมาก อร่อยไหมน้องกายแกะให้เขากินสิ
โอ้ย งาเทสกายแม่เลยกะ ค่อยรู้เจียลง เปรี้ยวเฉย
ไปมันเลยจะแกะให้กินนะ
รู้เจลุง อร่อยเฉย
อร่อยเฉย
อร่อย เราจะรู้ได้ไงว่าลิ้นจี่ลูกนี้เม็ดเล็กหรือว่าใหญ่ เราต้องดูที่หัวนะคะ ที่หัว ที่หัวจะแหลมๆหน่อย ถ้าหัวแหลมนะคะ เม็ดจะเล็ก เม็ดจะเล็กนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าจริงไหม เห็นไหม
อร่อยเฉย
เรามาเก็บกัน จะเก็บกลับบ้านนะคะ นี่เก็บกลับไปกินที่บ้าน
นี่นะคะ ลิ้นจี่พังใหม่สดๆ ร้อนๆ กินแล้วอร่อย
ทุกวันอยู่แล้ว นี่ ใหญ่มาก